สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาทุกท่านนะคะ มาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ ที่เป็นเบาหวานนะคะ แต่ว่าที่ตื่นเต้นก็คือว่าทาน เคโอ ไปแค่ 2 กล่องนะคะ ก็อาการเบาหวานกลับมาเป็นปกติได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะ เดี๋ยวมารู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้า รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
นางสาวอุดมศักดิ์ขุนลักเที่ยงค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณป้า
อายุ71แล้วค่ะ
อ๋อคุณป้าอุดมเป็นเบาหวานเนี่ยเรารู้ตัวได้ยังไงคะว่าเราเป็นเบาหวาน
ไปเช็คเลือดค่ะ
ไปเช็คเลือดไปหาหมอตรวจเลือดหมอเขาตรวจค่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ตรวจเลือดค่ะ ค่าน้ำตาลค่ะ
ตอนนั้นค่าน้ำตาลเราเป็นยังไงคะที่หมอบอก
มัน100กว่าค่ะ หมอก็บอกว่าให้ลด
100กว่านี่กว่าเท่าไหร่คะ
170มั่ง 80มั่ง 90มั่ง
ก็คือ
แล้วแต่
เกือบ200 ใช่ไหมอันนี้ต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบก่อนนะคะว่าค่าน้ำตาลโดยปกตินะคะคนธรรมดาก็คือจะไม่เกิน100แต่ถ้ามีภาวะเสี่ยงก็คือ
เกือบ 200
จาก100ขึ้นไปไม่เกิน125พอ126ไปแล้วเนี่ยคือเป็นเบาหวานแล้วเพราะฉะนั้นคุณป้าเนี่ยเกือบ200นี่อันนี้เป็นแน่นอนนะคะเรียกว่าสูงทีเดียวคราวนี้หมอก็เลยบอกว่าให้ลดอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ให้ลดอาหาร
ลดยังไงอะคะ
ให้ลดทาน สมมุติว่าทานขนม2แผ่น ให้ลดแผ่น ทานอาหารทุกอย่าง ให้ลดครึ่งหนึ่ง
โอ้โหให้ลดครึ่งหนึ่งของอาหารทุกชนิด
ค่ะ
ตอนนั้นมันยากสำหรับเราไหมคะ
ยากค่ะ
ก็แต่ก็ทำ
ทำ
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอค่ะ
อะฮะทำได้ตลอดไหมคะ
ค่ะ ตลอดค่ะ
แล้วเราก็ไปวัดอย่างนี้ทุกเดือนทุกเดือน
ค่ะ
แล้วค่าเป็นยังไงคะดีขึ้นไหมคะ
ก็ไม่ค่อยดีขึ้นค่ะ
ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ยังเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะ
เป็นมากี่ปีคะ
3 ปีค่ะ
3 ปีโอ้โห3
ค่ะ
ปีกับการที่ต้องทานอาหารครึ่งหนึ่งต้องจำกัดอาหารต้องควบคุม
ค่ะ ค่ะ
แล้วมารู้จัก เคโอ ได้ยังไงคะทำไมถึงได้ทาน
พอดีลูกชายซื้อมาให้ทานดูค่ะ
แล้วยังไงคะหลังจากทาน
ทานแล้ว2กล่องแล้วก็ดีขึ้น
ไอ้คำว่าดีขึ้นน่ะมันวัดยังไงคะไปหาหมออีกทีไหมคะ
ไปหาหมอค่ะ ไปหาหมอเช็คเลือดดู
ค่ะ
แล้วหมอก็งงอ่ะ
<laughs> หมองง
หมองงเลย หมอก็บอกเอ๊ะ
<laughs>
มันลดได้ไง
เพราะว่าถามว่าลดได้ไงที่งงเพราะว่าอย่างนี้ค่ะมันลดลงไปเยอะเลยค่ะ อันนี้ตื่นเต้นมากต้องให้ดูก่อนนะคะอันนี้คือที่บอกว่า 2-3 ปีที่ควบคุมอาหารด้วยตัวเอง
ค่ะ
เราเอาค่าปีปัจจุบันตั้งแต่เดือนมกราเลยที่ไปหาหมอมาให้ดูนะคะจะสังเกตว่า ไม่มีเดือนไหนปกติเลยสักเดือน 138 198 140 193 142 187 ทุกเดือนที่คุมอาหารอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
ไม่สามารถทำให้ค่าน้ำตาลกลับไปสู่ในภาวะปกติได้เลยแม้แต่เดือนเดียว
ค่ะ
แต่ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากทาน KO นะไปแค่2กล่องอันนี้ผลล่าสุดเลยใหม่ๆไม่กี่วันนี้เองนะคะค่าอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวให้กล้องดูชัดๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้ากล้องซูมได้ตรงนี้เลยนะคะได้ไหมคะ
ค่ะ
เราให้กล้องซูมเลยเนาะ ค่าจากที่180 190 140ตอนนี้กลับมาอยู่ที่101โอ้โหเรียกว่าปกติเลยดีกว่านะคะตอนนี้ปกติภาวะเบาหวานกลับเข้ามาสู่ในภาวะปกติแล้วคุณหมอตกใจใช่ไหมคะตกใจเลยนะดีใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ดีใจค่ะ
ถ้างั้นถ้าดีใจอย่างนี้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงให้เขามั่นใจนิดนึงค่ะ
ขอให้ทาไอ ทดลองทาน ในนี้ดูนะคะ เพราะว่าฉันทานแล้ว ดีขึ้น แล้ว ลองดูว่า
แค่ค่ะ ดีขึ้นแน่นอน
จะดีขึ้นแน่นอน
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมใครที่ มีอาการฉี่บ่อยปัสสาวะบ่อยนะคะตอนกลางคืนนะคะอาจจะเป็นเบาหวานท่านก็ไปตรวจได้แต่ใครที่เป็นแล้วนะคะลองมาค่ะลองมาทาน
ค่ะ ค่ะ
KO ดูเนาะเพราะว่าจาก3ปีที่เป็นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช้ความพยายามของตัวเองเนาะก็อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นนะแต่ทีนี้แค่2เดือนเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับมาสู่ภาวะปกติถ้าคุณป้าอุดมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
KO ได้ทุกท่านก็ดีขึ้นได้เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้
ค่ะ
ลากันไปก่อนนะคะคุณป้าเดี๋ยวสวัสดีพร้อมๆกันนะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ